สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาทำความสะอาด ผ้ายางที่คลุมเห็ดฟางนะคะ ที่ใส่แล้วรอบหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ เฮาสิใส่ได้หลายรอบผ้ายางนี่เฮาใส่ได้หลายรอบจนกว่ามันสิขาดพุ่นล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาต้องทำความสะอาดออกก่อนเพื่อฆ่าเชื้อ เชื้อราเชื้อเอ่อที่มันอยู่ใน อันนี้ค่ะ โดยเฮาสิใส่ ผงซักฟอกเด้อค่ะ เทลงไปในน้ำ นี่ค่ะ ตีตีตีค่ะ ตีให้เป็นฟอง เอ้ย ตีให้เพิ่นละลาย เข้ากันแล้วก็เอา ผ้ายางนี่ล่ะค่ะ ลงไปล้าง ทำความสะอาดก่อนที่เราสิไปเฮ็ดใหม่ ล้างแล้วเราก็สิผึ่งให้แห้งเนาะจ้ะ ทุกอย่าง ทุกอย่างเราเอามาใส่ใหม่ได้เบิดเลยเด้อค่ะ แต่ว่าเราต้องทำความสะอาด อย่าง อย่าง อย่างไม้เนาะค่ะ อยู่ อยู่สวนนี่สิใส่ สิใส่ไม้ อันนี้สิเป็น ใส่ฟางบ้าง ใส่หญ้าคาบ้าง แต่ว่าไม้ ไม้ที่แต่เราเอามาเสียบใหม่อีกเทื่อหนึ่ง นี่ค่ะสิมาเตรียมอุปกรณ์เนาะ ตอนนี้เราก็รื้อจากสวนเก่าเรานะค่ะ สิมีฟาง มีไผ่หญ้าคาบ้าง อุปกรณ์ที่แบบว่ามีพอใส่เราก็เอามาใส่เนาะ หญ้าคาก็บ่หลายดอกค่ะ อย่างไม้นี่ บ่ต้องทำความสะอาดเด้อค่ะ แต่ว่า เราตากแดด ตากแดดไว้เลยเนาะค่ะ ตากแดดไว้หลายแดดแล้ว แต่ว่าผ้ายางนี่เพิ่นมีความชื้น เป็นสวนผักอีตูสวนครัวเล็กๆน้อยๆค่ะ ผ้ายางนี่เพิ่นมีความชื้นเราต้อง ล้างออก เพราะว่าเพิ่นใกล้เห็ดเฮาแห้งเนาะ ถ้าเราสิล้างผ้ายางมื้อนี้ เพื่อเตรียมการ ที่สิทำเห็ดฟางนะคะ สวัสดีค่ะ พ้อมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน จ้า